Z T V.
Z Travel มาแล้วนะครับ ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu แน่นอนครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวทุ่งทานตะวันบ้านไร่คุณยายส้มป่อยบรรยากาศดีแบบสุดๆครับ สวยมากๆฮะเทือกเขาตัวนี้เขาเรียกว่าเขาจีนแลนะฮะนี่แนวยาวไปนู่นเลยฮะ เขียวสวยสุดๆ ก่อนที่จะไปเที่ยวชมด้านในเนี่ยนะฮะก็มาถ่ายกับป้ายเขานิดหนึ่งฮะไร่คุณยายส้มป่อย เจ้าของไร่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยกให้กับลูกหลานสืบทอดมา ไม่ใช่มีแค่ทานตะวันนะครับมีแบบสวยๆอย่างนี้ด้วยเขาเรียกคอสมอสครับเห็นดอกไม้สีสันตัดกับท้องฟ้าตัดกับสีเขียวแล้วก็พอลมพัดเทียฮะมันดูผิวไหวมองแล้วรู้สึกสบายมากเลยฮะ คือสวยมากฮะสวยจริงๆนะฮะแล้วผมยืนบนแท่นที่เขาทำเอาไว้นะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินมาถ่ายรูปได้เห็นวิวแบบกว้างขึ้นกว่าเดิมฮะต้องมาดูให้ได้นะของจริงนี่คือสวยมากๆ พื้นที่ที่เนี่ยนะฮะประมาณสี่สิบไร่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เขาทำไร่ข้าวโพดเป็นหลักนะฮะแต่ว่าทุ่งทานตะวันเนี่ยจะมาปลูกช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแล้วก็ปลูกเป็นเฟสแต่ละเฟสเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสักสามอาทิตย์ครับก็เอาเป็นว่าช่วงปีใหม่ช่วงต้นปีแบบนี้ก็ยังได้เห็นความสวยงามของทานตะวันอยู่ครับ ทุ่งทานตะวันที่นี่ใหญ่มากๆนะฮะนี่คือทางเดินสุดลูกหูลูกตาเลยนะ สองถึงสามร้อย เมตรนี่เดินเข้าไปทะลุเข้าไปเป็นทานตะวันทั้งหมดเลยนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ฟินแน่นอนครับ ที่ไร่นี้นะฮะเขาก็มีชิงช้าแบบนี้เอาไว้ให้ถ่ายรูปเช็คอินกับธรรมชาติด้วยแต่สำหรับผมอ่ะคือมาแล้วเนี่ยไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้นะครับแค่เห็นดอกไม้เห็นธรรมชาติเห็นความสวยงามอากาศที่นี่นะครับแล้วก็เห็นภูเขาล้อมรอบแค่นี้มีความสุขแล้วครับ ความสุขในการท่องเที่ยวง่ายๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับแค่เห็นธรรมชาติเห็นดอกไม้แล้วก็เห็นภูเขาสำหรับผมมีความสุขแล้วครับก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะอยากจะวางแผนเดินทางมาเที่ยวที่ลพบุรีที่ทุ่งทานตะวันนะครับก็มาได้เลยตอนนี้มีให้เห็นแบบนี้แน่นอนนะครับตรงนี้พอมันร่วงโรยลงไปอันใหม่ก็ขึ้นแบบนี้สลับให้เห็นตลอดมาได้เลยฮะมาเที่ยวกันดูมาเติมพลังให้กับตัวเองครับ ช่วงนี้อากาศดีแบบสุดๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะหารถคันโปรดครับแล้วก็ขับมาท่องเที่ยวแบบผมดูนะฮะมาเติมพลังให้กับตัวเองบ้างวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับผมบ๊ายบายเจอกัน